อุ้ยเฮียตกใจโหตกใจจริงเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ย เมาส์สะบัดเลย <laughs> ตกใจจริงโห วันนี้เดี๋ยวเราจะไปลุย Clearview นะครับผม ตรงนี้นะครับ เป็นคล้ายๆเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งเลยนะในเกมนี้นะครับ ซึ่งก็ได้มาจากเกม WarZ แหละ ตรงนี้มันจะเป็น Clearview ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Construction Site นะครับ น่าจะเป็นอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้ ด้านบนก็เป็น Airport ที่เราเคยไปฟาร์มกันใน part ก่อนๆนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาลองดูในเมือง Clearview ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ อันนี้คือต้องบอกว่าผมไม่เคยมาก่อนเลยนะ แล้วก็แบบ ไม่รู้ว่าบอสเนี่ยมันจะเกิดตรงไหนด้วยนะครับ ดังนั้นคือถ้าใน part นี้มีตายกันบ้างเนี่ย ก็คงจะไม่แปลกนะครับ เพราะไม่รู้จุดจริงๆเลยนะ คือแบบเพิ่งมาครั้งแรก บริเวณรอบๆเมืองเนี่ย สังเกตดูก็จะมีซอมบี้ เกลื่อนเลยนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ ดังนั้นคือถ้าเดินมาก็ ค่อยๆเดินมาแล้วกันดูว่าแบบ มีบอสมีอะไรเกิดไหมนะ บางทีมันมีปะปนกันอยู่กับซอมบี้ใช่ไหมครับเราวิ่งมาบางที ในลักษณะแบบอย่างเงี้ย มันจะไม่มีที่กระโดดไง ไม่มีที่หลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ด้านหน้าเรามีรถโรงพยาบาลละที่หนึ่ง น่าจะใช้หลบได้อยู่ แต่ว่าถามว่าเยอะไหมก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เยอะเอาเรื่องอยู่นะ โอเคแต่เราวิ่งเลยนะครับ มีอยู่ด้านบน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างนะครับ ในรถนี่มียา นี่นะครับ โซนแถวหัวด้านบนเลย ตรงนี้ก็จะมีทางขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเลยนะ มาตัวเปล่าเลย เดี๋ยวผมจะล่อมันมาก่อน ผมว่าเราน่าจะ วิ่งเลยนะครับ ผมขออนุญาตวิ่งเลยแล้วกัน วิ่งไปชั้นบน ผมจะไปดูครับว่าด้านบนเนี่ยมันมีอะไรแล้วก็ เราสามารถหลบได้ไหมอะไรประมาณนี้ อุ้ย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  โอ้ ด้านบนมีอยู่ด้านบนมีอยู่ เชียร์แล้วเราหลบไงทีนี้ โหด้านบนอันตรายนะครับ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ ตัวอะไรตีวะตีได้ไงวะตีโดนได้ไงโอ้เกือบไม่รอดนะฮะ อ๋อคือมันก็ไม่ได้สูงมากนะจากจุดที่เรายืนนะครับ เดี๋ยวขอกินอาหารแป๊บนึงนะพอดีว่าตัวผมเนี่ยมันหิวมา ตั้งแต่ part ที่แล้วยังไม่ได้อันนี้เลย ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับด้านบนน่าจะเป็น จุดที่แบบคนอพยพมาด้านบน แต่ตรงนี้ยังมีวิ่งแบบติดบั๊กอยู่นะ ตรงนี้มีน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นทางลงอีกที่หนึ่ง โหแล้วผมวิ่งผ่ามาแบบนี้ เดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะไปตรงไหนดี ไม่มีอาวุธเลยนะ โอ้เดี๋ยวโอ้ยเยอะจัง โอ้ยนี่ เจอแล้วเจอปืน โอ้ย รอดแล้วมึง มีปืนโจมตีละ นี่มึงไล่กูดีนะ ไล่ดีนักไล่ดีนัก โอ้ยกระสุนหมดอีก มี ไอตัว56นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกินนี่แป๊บนึง มีแต่ปืนเอาปืนฟาดมันได้ไหม เอาปืนฟาดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอ้ยเดี๋ยวตกใจบ้าเอ้ย วิ่งมาแบบนี้ เจอเสยคางเข้าไป รถตำรวจนะครับถือว่าโชคดีเดินมาทางนี้เจอรถตำรวจ โอ้โหแม่งเอ้ย มีแต่แม็กปืน มีแต่ลูกนะครับ โอ้เดี๋ยว ปั๊มยาแป๊บนึงครับ เอาไงกับมันดีวะ เลือดเราผมไม่ค่อยอยากลงไปบวกเพราะว่าเลือดเราเนี่ย มีค่อนข้างน้อยนะครับ ผมว่าเดี๋ยวจะปั๊มยา ให้ได้สัก แบบว่าเต็มหลอดก่อนนะ เรามีตัวนี้อยู่นะ อ๋อ ตรงด้านนี้ที่เราขึ้นเมื่อกี้นะครับ ตึกเมื่อกี้วนกลับมาตรงตึกเมื่อกี้เลยนะ เอาดิ มาดิ มา ดรอปน้ำผลไม้ด้วยนะประเด็น เดี๋ยวเรามาสำรวจด้านในกันสักหน่อยครับทุกคนครับ ในนี้น่าจะไม่มีซอมบี้นะครับ แต่ก็อยากจะให้แบบเจอพวก อาวุธโจมตีแบบว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นปืนก็ได้นะ อะไรก็ได้อะตอนเนี้ย ไม้หรืออะไรก็ได้ โหยบ้าเอ้ยเจอแต่ของกินว่ากระเป๋า โอ้นี่ตรงนี้มี อ๋อนี่ครับของกินเต็มเลย โอ้เจอปืนนะครับเจอปืนอะไรเจอปืนดัชแมน โหน้ำมันอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ย ในบ้านไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวขอวิ่งแบบอ้อมๆแล้วกันเดินอ้อมๆตรงนี้โดดกระโดดไม่ได้นะ ตรงนั้นมีเต็นท์นะครับ ก็เราตอนแรกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราวิ่งเดี๋ยวเราจะวิ่งเป็นแบบเส้นรอบๆไปเลยนะ จะได้ดูง่ายๆนะครับ แต่ว่าตั้งแต่เดินมานี่ยังไม่เจอบอสเลย อย่าให้เจอเลยตอนนี้ ไม่มีปืน ไม่เจอละดีแล้วทุกคน ถ้าของฟูลของเต็มเนี่ย ผมจะพาวิ่งแบบว่า สบายๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นไปดูด้านบนตรงนี้หน่อยเห็นมันเป็นที่สูงนะครับ มีอะไร กระสุน โอ้ยบ้า มีโคล่านะครับจะกินโคล่าก่อนตัวหิวแล้วตอนนี้ อ๋อ MRE ด้วย โอ้ MRE นี่บูทเยอะมากทุกคนเต็มเลยทุกช่อง หมดห่วงเลยอย่างนี้ เรื่องอาหารเราไม่เป็นห่วงแล้วนะครับตอนนี้เป็นห่วงเรื่องของ อาวุธมากกว่า ตรงขอบๆเนี่ยไต่ดูได้นะครับเอ้านี่มีกระสุนปืนตรงนี้ ด้านนู้นนะครับ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งเข้าไปด้านในดูนะครับ ขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้ยขึ้นไม่ได้แล้วว่ะ ในอาคารเนี้ยผมว่าน่าจะมีแค่แบบพวกของกินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมจะลองเดินเข้าไปดูแล้วกันครับ อันนี้เหมือนเป็นห้องขังมากกว่านะ เอ้าเจอสกา อุ้ยเฮียตกใจโหตกใจจริงเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ย เมาส์สะบัดเลย <laughs> ตกใจจริงโห ไม่เล่นนะไม่เล่นนะเฮ้ยเดี๋ยว ตกใจจริง เดินมาได้ไหม มาดิ มา มา อุ้ยล่วงล่วงเฮียล่วง ตกใจจริงนะทุกคน <laughs> ไม่ได้แกล้งนะเมื่อกี้ โอ้โหแบบตกใจจริงนะ โอ้ย เดินเข้าอาคารมันจะ อย่างเงี้ยแหละครับ โอ้ยมาเยอะ มาเยอะมาเยอะ โอ้ โอ้ยโห ไม่ได้วะทุกคนมัน ต้องในจุดที่แบบว่าเรียกได้ว่าแบบ อย่างนี้ได้อยู่ ต้องแบบที่เป็นแบบไม่ใช่ที่โล่งเกินนะครับถึงจะสู้มันได้นะ สัตว์ ทำกูตกใจ เวเนย ปั๊มเลือดแป๊บนึง โอ้ยเนาะ อันนี้ feel แบบเล่นแบบ survival จริงๆเลยนะทุกคน ไปที่อื่นดีกว่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับในตึกมี ของไม่กี่อย่างนะ ถ้าตัวเดียวพอได้ครับแต่ถ้า skill เต็มผมมีมีดมีอะไรอย่างเงี้ย ผมให้มันลุมได้เลย อุ้ยสัตว์อยู่หลังกูก็ไม่บอก <laughs> โอ้ยเนาะ เดี๋ยวผมวิ่งเลยแล้วกันนะครับทุกคนครับขี้เกียจลีลา เจอบอสไล่ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมหานี่เจอจุดขึ้นแล้ว โอ้ยด้านในครับทุกคนถ้าเราวิ่งมาด้านในสุดเนี่ย มันจะมีจุดที่เรียกได้ว่าเป็นบังเกอร์ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าจะฟาร์มก็สามารถฟาร์มตรงนี้ได้ มันจะอยู่ โซนตรงนี้นะครับด้านใน โซนด้านนอกก็ ปลอดภัยอยู่นะด้านบนอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ถ้ามีปืนก็เอามาสอยเล่นได้นะครับเก็บระวงเลเวลก็ว่านไป ตรงนั้นมีรถพยาบาลนะครับ อันนั้นปืนหรือปะเห็นไม่ชัด ส่องดูรอบๆแล้วตรงนี้ มีร้านดินเนอร์นะครับใครหิวก็มาแวะตรงนี้เลย โอเค ตัวนั้นแหละว่าบอสเหรอไม่ใช่นี่หว่า ปืนสั้นระยะนี้ไม่ค่อยแม่นเลยทุกคน เนี่ยบางทีเวลายิงเห็นไหมครับ มันก็ไม่โดนนะไม่รู้เป็นเพราะอะไรระยะมันไม่ได้หรือว่าเป็นเพราะมันก้มหน้าอยู่หรือเปล่า อ่ะหมดละ โอเค stamina เต็มแล้วอะไรเต็มหมดแล้วนะครับเดี๋ยว เราจะวิ่งลากมันมาอีกรอบหนึ่ง ไม่ค่อยชอบเลยนะปืนมันแบบว่า มันให้แม็กมาน้อย เฮ้ยเฮียเจอบอส คือถ้าวิ่งมาทางด้านนี้ครับ มีบอสแน่นอนทุกคน เดี๋ยว ผมหลบมันก่อน ผมหลบมันก่อน โห มีบอสนะครับ ระวัง คือถ้าวิ่งไปด้านในนั้นน่ะ ไอ้ตรงนี้เป็นบังเกอร์ใช่ไหม วิ่งไปด้านในนั้นมีแน่นอน นู่นมาแล้ว มาแล้ว ดูดิ วิ่งดู มันวิ่ง ถือว่าไวเอาเรื่องอยู่แล้วผมใช้ปืนไปหมดแล้วครับทุกคนครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ ใครที่จะมาฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันจะ ไอ้นี่ไหม มันจะ ไปไหม ผมไม่เห็นเจอบอสตัวใหญ่ๆเหมือนที่เขาเจอกันเลย คือเวลาเราเจอบอสอ่ะ กินน้ำด้วยนะครับ จะได้วิ่งไวหน่อย แล้วก็พยายามอย่าให้ stamina หมดนะ ไม่งั้นเราจะโดนมันฆ่าตายนะครับ บริเวณนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เป็นบ้านเป็นอะไร ผมเท่าที่ดูมันก็เป็นเมืองค่อนข้างเล็กนะ แต่มันก็ถ้าจะฟาร์มจริงๆผมว่าฟาร์ม airport น่าจะดีกว่า เพราะว่าตรงเนี้ย ถ้าใครแบบไม่รู้ เส้นทางหรือว่าไม่รู้จุดวิ่งจริงๆอะครับ เข้ามาครั้งแรกถ้าวิ่งมาแบบ ดื้อๆเลยเนี่ย อาจจะมึนๆหน่อย อาจจะยากหน่อย แต่ผมว่าถ้า เล่นไปสักพักก็คงจะเข้าใจการวิ่งนะ มันขึ้นได้ไหมเดี๋ยวดูก่อน อ๋อ มันอยู่ได้แค่ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ยืนตีฟรีได้อยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมวิ่งเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า stamina เยอะละ อุ้ย เดี๋ยวตกใจ เฮ้ย เจอปืน เผื่อแบบเจอบอสนะครับ จะได้ควักมายิง อุ้ยโหวิ่งติดเมื่อกี้โทษที กลับมาจุดเดิมแล้วครับตรงรถพยาบาลตรงนี้ แค่นี้ครับหมดละ การวิ่งรอบ Clearview คือถ้าให้ดีอ่ะฟาร์มด้านใน work สุดนะครับ บอสมีไม่มาก ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่า ผมมาไม่ถูกรอบมันหรือเปล่า ฟาร์มเสร็จก็กลับ safe zone นะครับ ระยะทาง safe zone ก็ จุด ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้มันประมาณกี่เมตร 700 เมตร กับ safe zone ด้านนี้ก็วิ่งกับ safe zone เดิมก็ได้นะ หรือใครจะฟาร์มยาวๆก็ได้